สวัสดีค่ะ พบกับเลยาชาแนลชนีมีช่องมากับเลยาสารแหน่ตอบคำถามกะ ว่าจะขึ้นไลฟ์แหละแต่แบบว่าเออเนาะ feel ไม่ได้น่ะ ขอเป็นคลิปละกันนะคะ มีคำถามหรือว่าคำถามสมมุติก็ไม่รู้ แต่ก็คือประมาณว่าแม่แม่หนูมาวีซ่าทำงานนะ ตอนนี้หนูก็ติดสัญญาอยู่ ก็เลยคำถามนี้จะเหมาตอบรวบทั้งโครเอเชียและสโลเวเนียนะคะ เพื่อจะได้ง่ายทำคลิปเดียวจะได้ไปทำเรื่องอื่นเนาะแม่แม่หนูอยากมีผัว อืมคำถามยอดฮิต แต่หนูติดสัญญาจ้างกับนายจ้าง หนูสามารถทำการสมรสได้ไหมระหว่างมีสัญญาจ้างคำตอบคือ สามารถสมรสได้นะคะ นายจ้างไม่สามารถระบุในสัญญาได้ว่า ระหว่างมีสัญญาห้ามทำการสมรส เพราะจะถือเป็นการละเมิดกฎหมายแรงงานนะคะ ทั้งประเทศสโลวีเนียและประเทศโครเอเชียนะคะ มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์นะคะ การมีเพศสัมพันธ์การเสพสม เป็นปกตินะคะตราบใดที่คุณห้ามฝนตกไม่ได้ คุณก็ห้ามมนุษย์มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้นะคะเออมาพูดเป็นการเป็นงานซิเอาทีละประเทศเนาะนายจ้างไม่เอาโครเอเชียก่อน นายจ้างไม่มีสิทธิ์ระบุในสัญญาว่าห้ามลูกจ้างแต่งงานระหว่างระยะเวลาของสัญญาจ้าง ข้อกำหนดดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมายเนื่องจากการละเมิดสิทธิและเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่ได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญของโครเอเชียและสโลเวเนีย รวมถึงกฎหมายแรงงานและกฎหมายต่อต้านการเลือกปฏิบัติของทั้งสองประเทศนะคะ ถ้าในโครเอเชียผิดกฎหมายข้อไหน ถ้านายจ้างใครบอกว่าบอเธอแต่งงานไม่ได้ เออ ยิบหยิบกฎหมายยิบหยิบกฎหมายข้อนี้ขึ้นมาเลยนะ กฎหมายแรงงานข้อ N N เก้าสิบสามทับสิบสี่ ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับสิบเจ็ด ข้อ เก้าสิบแปดทับสิบเก้า ข้อ หนึ่งห้าหนึ่งทับยี่สิบสอง การห้าห้ามการเลือกปฏิบัติตามสถานภาพสมรสอย่างชัดเจน นอกจากนี้รัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐโครเอเชียยังรองรับสิทธิ์ในการใช้ชีวิตส่วนตัวและครอบครัวนะคะ ก็คือว่าแต่แต่งงานมีผัวแล้วต้องมาทำงานให้เขานะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าติดผู้ชายแล้วว่าไม่เฮ็ดงานเด้อจ้า โอเค <laughs> ในสโลวีเนีย ในสโลวีเนียกฎหมายว่าด้วยความสัมพันธ์ในการทำงาน แซด อาร์ แซด ดี อาร์ หนึ่ง นะคะ แซด ดี อาร์ ขีดหนึ่ง ให้ความคุ้มครองลูกจ้างจากการเลือกปฏิบัติรวมถึงการ เลือกปฏิบัติตามสถานภาพสมรสอีกทั้งรัฐธรรมนูญแห่งสาธารณรัฐสโลวีเนีย รับรองสิทธิในการแต่งงานและครอบครัว ดังนั้นข้อกำหนดดังกล่าวในสัญญาจะไม่มีผลทางกฎหมายและลูกจ้างสามารถขอความคุ้มครองทางกฎหมายได้นะจ๊ะสาว สามารถมีผัวได้ แต่ต้องมาทำงานนะจ๊ะ อย่าเทงานนะ ไม่ใช่ว่ามีผู้แล้ว โอ๊ยผัวหนูรวยผัวหนูไม่ให้ทำไม่เอานะคะ ไม่น่ารักนะคะ แล้วทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งขอเสริมนอกจากเรื่องแต่งงานเนาะอ่าฉันไปเห็นข่าวมา ข่าวเรื่องอะไร ไอ้สาวหนึ่ง สาวสนีนางหนึ่ง มีนายจ้างที่ฮังการีได้วีซ่าทำวีซ่าให้นางเดินเรื่องให้นางจนรับวีซ่าเสร็จสรรพแล้วนางเทค่ะ นางเทนะไม่มาทำงาน แล้วก็บล็อกทุกช่องทางการติดตามนะคะ ในกรณีดังกล่าวน่ะ นายจ้างจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ เอาทั้งสโลวีเนียแล้วก็โครเอเชียเหมารวมไปเลยนะคะ ก็คือหนึ่งการแยกแจ้งยกเลิกวีซ่านายจ้างนายจ้างสามารถแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเช่นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือกระทรวงที่รับผิดชอบด้านแรงงานและวีซ่าของประเทศที่ออกวีซ่าก็คือประเทศต้นทางฮังการีก็แจ้งฮังการีสโลวีเนียก็แจ้งสโลเวเนียโครเอเชียก็แจ้งโครเอเชียนะคะ ให้ทำการยกเลิกวีซ่าของพนักงานได้หากวีซ่านั้นออกโดยอ้างอิงกับสัญญาการจ้างงานการยกเลิกวีซ่าจะขึ้นอยู่กับกฎของแต่ละประเทศนั้นๆในบางประเทศหากนายจ้างแจ้งว่าสัญญาจ้างสิ้นสุดลง สัญวีซ่าอาจถูกเพิกถอนโดยอัตโนมัติส่วนว่าเราจะสามารถนายจ้างสามารถทำให้เราติดแบล็คลิสต์ไม่สามารถเข้าเชงเก้นได้หรือเปล่าอันนี้นายจ้างไม่ได้มีอำนาจโดยตรงนะคะ การติดติดแบล็คลิสต์เข้าเชงเก้นนายจ้างเองไม่มีอำนาจโดยตรงในการให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งติดแบล็คลิสต์ห้ามเข้ายุโรปแต่อย่างไรก็ตามหากพนักงานละเมิดกฎหมายเช่นการละเมิดเงื่อนไขวีซ่าหรือมีพฤติกรรมเข้าข่ายฉ้อโกงก็คือสัญญากันแล้วไม่มานะคะนี่คือเข้าข่ายฉ้อโกงนะนายจ้างสามารถแจ้งหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศที่ออกวีซ่าซึ่งอาจส่งผลให้บุคคลนั้นถูกบันทึกในระบบข้อมูลเชงเก้นและถูกปฏิเสธการเข้าเข้าในประเทศในอนาคตนะคะ ส่วนการติดแบล็คลิสต์ขึ้นอยู่กับระดับความผิดหากเป็นแค่การไม่เดินทางตามกำหนดอาจไม่ร้ายแรงพอทำให้ถูกแบนจากยุโรปแต่หากมีเจตนาฉ้อโกงอาจถูกเข้าห้ามเข้ายุโรปเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็หยวนหยวนเจอกันครึ่งทาง อยากมาเฮ็ดงานเพิ่นออกให้แล้วก็มาตามกำหนดจ้าอืมใจเขาใจเราเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณมากสำหรับส่งคำถามหรือเปล่าแต่ก็มาตอบให้นะคะขอบคุณค่ะแล้วมาเจอกับคลิปเลยาใหม่นะคะฝากกดติดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์มาด้วยนะคะถ้าวาจาใดไม่ถูกต้องไม่ถูกใจไม่เข้ารูหูก็ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย